ครั้งหนึ่งในอดีตกาล มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เลี้ยงแพะมานานหลายปี ต่อมาเขารู้สึกเบื่อหน่าย จึงตัดสินใจเลิกเลี้ยงแพะ และคิดจะนำแพะทั้งหมดไปขายที่โรงฆ่าสัตว์ ขณะที่ชายหนุ่มกำลังต้อนฝูงแพะไปยังโรงฆ่าสัตว์ มีพ่อแพะและแม่แพะแอบหนีออกมาจากฝูงในขณะที่เจ้าของเผลอ ทั้งสองวิ่งหนีจนสุดชีวิต เข้าไปในป่าลึก และพบต้นไม้ต้นหนึ่งใกล้เนินเขา ที่โคนต้นไม้เป็นโพรงลึกเข้าไปในดิน ใช้กำบังตนได้อย่างปลอดภัย ทั้งสองอาศัยอยู่ในโพรงอย่างมีความสุข ต่อมาแม่แพะก็มีลูกแพะเล็กๆน่ารักสามตัว วันหนึ่ง ขณะที่พ่อแพะและแม่แพะกำลังนอนอยู่กับลูกๆทั้งสามในโพรงต้นไม้ ทันใดนั้น มีเสือโคร่งหิวโซตัวหนึ่ง เดินผ่านมา ได้ยินเสียงลูกแพะร้อง จึงย่องเข้าไปเพื่อที่จะจับกินเป็นอาหาร พ่อแพะและแม่แพะได้กลิ่นเสือก็ตกใจมาก แม่แพะร้องว่า แย่แล้ว ทำยังไงดี พวกเราต้องตายกันหมดแน่ๆเลย พ่อแพะตั้งสติ และคิดอุบายขึ้น จึงได้แกล้งดัดเสียงห้าวน่ากลัว ตะโกนดังก้องออกจากโพรงว่า เจ้าลูกจอมยุ่ง ชอบกวนอยู่เรื่อย ให้กินเท่าไรก็ไม่พอ ร้องกินโน่นกินนี่ เมื่อเช้ากินเสือเข้าไปหนึ่งตัว กินวัวสองตัว เมื่อตอนเที่ยงก็กินหมูป่าอีกสามตัว ยังไม่อิ่มอีกหรือ ยุ่งจริงๆ พอเสือได้ยินดังนั้นก็ตื่นตกใจ คิดว่าคงไม่ใช่แพะอย่างที่คิด มันคงเป็นสัตว์ประหลาดอย่างแน่นอน เพราะมันกินสัตว์เข้าไปมากมายขนาดนั้น เสือกลัวจนตัวสั่น ยืนเก้เก้กังกัง อยู่หน้าโพรงต้นไม้ พ่อแพะได้ที ก็ตะโกนเสียงดังกว่าเดิมอีกว่า ลูกหยุดร้องสักทีเถอะนา ประเดี๋ยวพ่อจะออกไปจับเสือมาให้กิน รอพ่ออยู่ที่นี่ละ พ่อจะรีบกลับมา เสือได้ยินก็ยิ่งกลัวมากขึ้น รีบกระโจนไปทันที ขณะนั้นมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งกำลังออกหาอาหาร บังเอิญมาพบเสือเข้าจึงถามขึ้นว่า เฮ้ท่านเสือผู้ยิ่งใหญ่ วิ่งหน้าตื่นหนีใครมาล่ะ เสือตอบว่า ข้าเกือบไม่รอดเสียแล้ว สัตว์ประหลาดในโพรงไม้ จะจับข้ากินเป็นอาหารนะสิ สุนัขจิ้งจอกฟังเรื่องราวทั้งหมด ก็หัวเราะดังลั่น ฮ่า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  ไม่ใช่สัตว์ประหลาดที่ไหนหรอก สงสัยท่านโดนเจ้าแพะหลอกเข้าแล้วละ เสือไม่ยอมเชื่อสุนัขจิ้งจอก และยืนยันว่าสิ่งที่ตนได้ยินเป็นสัตว์ประหลาดดุร้ายน่ากลัวที่สุดอย่างแน่นอน ทั้งสองเถียงกันอยู่นาน สุนัขจิ้งจอกจึงพูดขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้น เราไปพิสูจน์ด้วยกันเลยดีกว่า เสือนึกกลัว ไม่กล้ากลับไปที่โพรงต้นไม้อีก แต่ถ้าไม่กล้าไป ก็กลัวจะถูกสุนัขจิ้งจอกว่าเป็นเสือขี้ขลาดจึงกล่าวว่า ข้าจะพาเจ้าไปก็ได้ แต่เจ้าต้องเข้าไปดูคนเดียวนะ สุนัขจิ้งจอกรู้ทันก็พูดขึ้นว่า ไม่ได้หรอก ถ้าข้าเข้าไปดูคนเดียว และรู้ว่าเป็นแพะ พอกลับมาบอกท่าน ท่านก็คงไม่เชื่อข้าอยู่ดีนั่นแหละ เสือต่อว่าสุนัขจิ้งจอกว่า เจ้าคิดจะหลอกใช้ข้าไปตายคนเดียวนะสิ ข้ารู้ทันนะ สุนัขจิ้งจอกจึงเสนอว่า ถ้าอย่างนั้นเราเอาหางผูกกันไว้ หากเกิดอะไรขึ้นจะได้ไม่ทิ้งกัน ดีไหมล่ะ เสือเห็นว่าเป็นความคิดที่ดี จึงตอบตกลง วันต่อมา สุนัขจิ้งจอกและเสือก็เอาหางผูกติดกันไว้จนแน่น จากนั้นก็เดินทางไปที่โพรงต้นไม้ใหญ่ พอไปถึงเสือก็ชี้บอกว่า นั่นไง สัตว์ประหลาดอยู่ในโพรงต้นไม้นั่นละ พ่อแพะแอบเห็นเสือกับสุนัขจิ้งจอก จึงตั้งสติใช้ปัญญาคิดอุบายทำเสียงห้าว ตะโกนออกจากโพรงว่า เจ้าสุนัขจิ้งจอกเนี่ยแย่จริงๆ ข้าใช้ให้ไปหลอกจับเสือมาให้ข้ากินตั้งแต่เช้าแล้ว จนป่านนี้ยังไม่มาเลย มัวแต่ไปทะเลถลายอยู่ที่ไหนนะ ข้าหิวจะตายอยู่แล้ว เมื่อเสือได้ยินเข้า ก็เข้าใจว่าถูกสุนัขจิ้งจอกหลอกมาให้สัตว์ประหลาดกินจริงๆ ก็ตกใจกลัวรีบกระโจนหนี ลืมไปว่าหางของตนมันติดอยู่กับหางของสุนัขจิ้งจอก ส่วนสุนัขจิ้งจอกก็อยากจะเข้าไปดูให้รู้ว่าเป็นสัตว์ประหลาดจริงๆหรือไม่ ทั้งสองยื้อยุดฉุดดึงกันจนพากันล้มกลิ้งลงไปในแม่น้ำตายในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าเรามีสติ เราก็จะมีปัญญาเกิดขึ้น ปัญหาหนักหนาสักแค่ไหน ก็สามารถแก้ไขได้ด้วยไหวพริบ และสติปัญญาที่เรามี ท่านผู้ฟังชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับลุงหมิงมีเรื่องเล่าด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ